นะอ่ะ
เพราะว่าเธอหวาน
อะไร
ช่วงนี้หวานมาก
เปิดตัวกันแล้วเรียบร้อย
ใช่แล
มันห้วานฉ่ำอะไรอย่างนั้น
ว ไม่ตูมไม่เคยปิดนะครับ
อ่า
ตูมไม่เคยปิด
มันหวานฉ่ำอะไรขนาดนั้นกลางหิมงหิมะ
มัน มันก็ต้องมีบ้างแม่ใครมันจะมาแบบอุ้ยมองตัวเองในกระจกทุกวันมันก็ต้องมีคนนั่งมองบ้างอะไรบ้าง
อ่า
เออเป็นไงบ้าง
ครับ
ไปคบนานยังคนนี้คบนานยัง
คะคนนี้เป็นไงบ้างคะ
อืมเรียกว่าเป็น จิ๊กซอว์ที่ perfect
เอ้ย
เออ
มันยังไงมันเติมเต็มยังไง
ยังไงยังไงอธิบายหน่อย
<laughs> คือตุม ตุมผ่านชีวิต ความรักที่มันโลดโผนมาเยอะอะครับแบบวิ่งตามก็มีโดนตามก็มีแต่อันนี้มันเหมือนแบบมี
เออ
space ให้แบบพอดีมากกว่าเป็นผู้ใหญ่อย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกแบบ
ไปเจอกันได้ยังไงอ่ะ
เออไปเจอกันได้ยังไง
ต้องเรียกว่าแบบมรสุมโควิดดีกว่า
อ่า
เออส่งเขามาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีเนาะหลังพามรสุมมันจะมีสายรุ้งสวยงาม
อ่า
เอออันนี้คุย
รออยู่ เขาเป็นสายรุ้งเส้นนั้น
คุยกันมานานยังตูมประมาณ
อืมนี่น่าจะเข้าถ้าเกิดสี่ปีครับขอบคุณมากที่จำให้ครับ
ไม่แต่แต่ทำไมคนเหมือนไม่ค่อยรู้หรือว่ายังไง
เหมือนเพิ่งเปิดตัวเมื่อต้นปีเอง
เออ
เอาจริงๆตูมไม่ได้ปิดแต่ว่าตูมไม่ได้เปิดเพราะว่าตัวของทางที่เขาไม่ได้อยาก เปิด
เออแต่
ไม่อยากเปิดเท่าไหร่
แสดงว่าตอนนี้เขาเริ่มอยากเปิดแล้ว
เขาเป็นนักธุรกิจหรือเป็นไง
เออครับเป็นนักธุรกิจ
ตอนนี้เขา อย่างตอนนี้เขาเริ่มเขาเริ่ม อย่างตอนนี้คือเขาเริ่มอยากเปิดแล้วเหรอคะเราทำให้มันลงได้ใน
อ๋อไม่ไม่ไม่ครับจริงๆมันจะเป็นแค่เฉพาะแบบ
เทศกาล
โอกาสสำคัญดีกว่าเพราะเรารู้สึกว่าแบบเอาอย่างวาเลนไทน์อย่างเงี้ยมัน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 ก็ควรให้เกียรติเขาเฉยๆอย่างเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆเราจะมีแบบสเปซให้กันในเรื่องของเนื้องานเพราะว่าในวงการตุ๊กก็ยังเล่นกับผู้ชายปกติอะไรอย่างเงี้ยได้ครับผมเราเราเราเล่นกับคนได้แต่สุดท้ายแล้วเรารู้ว่าเราต้องกลับไปนอนที่ไหน
เอ อ อ่ะ เอ้ย
มากกว่า
แล้วที่ไหนคะ
นอนที่บ้านสิครับเราจ่าย
แล้วแล้ว
เราซื้อบ้านเราต้องนอนบ้านครับคุณหวาน
แล้วเขา
คุณหวานใน entertain ครับ
แล้วเขาว่ายังไงบ้างพอเราลงไปมันก็เป็นข่าวมาเยอะแยะเลย
เออ
เล่นข่าวเยอะอะไรเงี้ย
ก็จริงๆพี่เขาก็มีเก่งๆนะตูก็ขออนุญาตทุกครั้งนะครับตูขออนุญาตแบบขอลงได้ไหมสำหรับวันพิเศษอะไรเงี้ยครับตูไม่ได้ลงเพื่ออยากให้ใครรู้ว่าเรามีสถานะอะไรแต่ตูลงเพื่อให้เขารู้ว่าเขามีตัวตน
อ่า
อ่า
เท่านั้นเองครับ
แต่ว่าโอเคใช่ไหมการแบบเป็นที่รู้จักอยู่ในสื่อคนจับตามอง
ไม่ไม่เท่าไหร่ครับคนนี้ไม่เท่าไหร่ครับจริงๆซึ่งตูมว่ามันเป็นข้อดีด้วยนะครับที่การที่เขาไม่ได้ชอบ เพราะว่าอย่างที่เราคบกับใครมาอย่างเงี้ยเราจะรู้เลยว่าเอ๊ะคนนี้อยากจะอยู่ใน position ไหนในสื่อเราจะรู้
อ่า
อ๋อ
ลำดับแต่คนนี้จะเป็นคนที่แบบข้างหลังเลย
อ่า
เป็นคนถือกล้องเลยไม่ไม่ขออยู่หลังกล้องไม่อยู่หน้ากล้องเลย
แต่ก็ลงแต่ก็ไม่เคยเห็นหน้า
ไม่เขาขอไม่เห็นหน้า
ก็จะเป็นแป๊บแป๊บแป๊บอย่างนั้นไป
ที่เขาอายุเยอะแล้วด้วยเลยแบบไม่กล้า
ห่างกันเยอะไหมคะ
ก็เกือบเกือบสิบปีครับ
อุ้ยจริงๆเราเป็นสเปคแบบชอบรุ่นใหญ่อยู่แล้วไหมคะหรือว่ายังไง
ตูมไม่เคยคบเด็กนะครับตูมมีมีแฟนแต่ละคนคืออายุเยอะกว่าตูมห้าปีอัพหมดเลยไม่ไม่เคยต่ำกว่านั้น
ใหญ่
อืม
เพราะชอบคือชอบเด็กหมายถึงชอบด้วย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 กายหยาบ ทุกคนเป็น
อ่า
อ่า
แต่ว่าถ้าเกิดในเรื่องของการไว้แบบเรียกว่าวางอนาคตมีชีวิตด้วยกันอะไรเงี้ยตูมเลยมองว่าผู้ใหญ่เขาจะมีแบบ mindset บางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากพัฒนาตัวเองและเติบโตไปในทุกวันกับเขา
อ่า ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะรอบนี้เป็นรุ่นใหญ่เป็นไงบ้าง
ก็ดีครับประสบการณ์เยอะดีครับ
เอ้ย
คุณบาคุณต้องการอะไรเนี่ย สนุกดีครับ
<laughs> ไม่อยากอยากรู้ว่าอบอุ่นใจไหม
โอ้อบอุ่นมากดีเอ้ยเหมือนได้นอนตื่นมาอยู่ในตู้ซาวน่าทุก
หรือว่าแบบมันเป็นความ
เออ
วัน
ตายแล้วเขาอบอุ่นเหรอ
มันอบอุ่นการที่มีคนที่เขาแบบไม่ได้เป็นแค่แฟนแต่เป็นทุกอย่างให้เราเป็นทั้งแบบเพื่อนก็ได้เป็นพี่เป็นที่ปรึกษาเป็นเป็นทุกอย่างอ่ะมันมันมันดีนะครับมันดีมันเหมือนแบบ ตูมใช้คำว่าเหมือนเป็นคู่ชีวิตดีกว่าดีกว่ามันมันเลยแฟนไปแล้วด้วยซ้ำ
แสดงว่าตอนนี้คือคนนี้คือคู่ชีวิตเราแล้วแหละ
ใช่ครับแต่ว่าเราใช้ชีวิตแบบมีแบบสตินะ
ค่ะ
มันไม่ได้หมายความว่าปีนี้มีความสุขและปีหน้ามันจะมีเราต้องตั้งรับกับเหตุการณ์ที่ไม่เกิดขึ้นด้วยในอนาคตมันอาจจะไปไม่ถึงสุดทางก็ได้แต่ณวันนี้ครับถือว่าเป็น ชีวิตที่ลงตัว
อ่ะอย่างที่บอกว่า
จริงเราคาดหวังเรื่องแต่งงานไหมคะ
เออตั้งแต่ที่เขามีพรบสมรสเท่าเทียมใช่ไหมครับก็แอบมีแบบแชร์ลิงก์ไปให้ดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ส่งเป็นรูปหมากลับมา
อ่าใช่ ไอ
<laughs> ก็เลยคิดว่าแบบ
มันหมายความว่ายังไง
จริงๆตูมองว่าแบบการสมรสอะครับมันเป็นเรื่องของคนสองคนจริงๆต่อให้ประเทศเราอะยิ่งเดือนหน้าไพรมันแล้วด้วยอะครับเรามีกฎหมายรองรับตรงนี้ก็จริงแต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดตัวเขาไม่เราก็จะไม่ไปบังคับอยู่แล้วเพราะว่ามันก็เปลืองเงินนะการจัดงานแต่ง
อ่า
การส่งลิงก์ไปให้เขาแสดงว่าเราอยากอยากแต่งกับเขา
ให้ดูว่าแบบ
อยากจด
ผ่านแล้วนะเธอ
เอ
มัน
อ
มันเป็นเรื่องที่น่ายินดีอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าตูมก็พาเขาออกงานบ่อยตูมก็พาไปงานล่าสุดไปงานที่บูดี้อย่างเงี้ย
และ
อ่ะ
ดูสิดูสิดูสิอะไรอย่างเงี้ยครับแบบ
อ่า
บิวบิวไป
เออบีพยายามบิวไป
แสดงว่าใจเราอยากแต่งแล้วแหละ
แหม่
<laughs>
ไม่ใจตูมยังไงก็ได้ครับตูมยังไงก็ได้
เออ
แล้ว
จริงๆไม่ได้ซีเรียส
แล้วพอเขาส่งน้องน้องหมากลับมา
อะไรนะ
ใจเรามันแป้วไหม
แล้วพอเออแล้วพอเขาส่งน้องหมากลับมาใจเรายังไงบ้าง
ก็กดสั่งซื้ออาหารมา <laughs> ก็คือยังแต่ว่าคือตูมมองว่าแบบตูมจะแต่งหรือไม่แต่งมันไม่ได้มีผลกับความสัมพันธ์ของเราและเขาอยู่แล้วด้วยเพราะว่าต่อให้ไม่มีพรบสมรสเท่าเทียมเราก็ยังคงจะเป็นคนที่คุยกันคบกันอยู่ดีเพราะฉะนั้นแล้วไอ้เรื่องการแต่งไม่แต่งไม่ได้สำคัญครับอยู่ที่ว่าทุกวันนี้ใช้ชีวิตเหมือนแต่งหรือเปล่าอันนี้
เออ
แล้วแล้วเราได้ถามเขาไหมคะว่าแบบเอ๊ะเราคิดยังไงอยากแต่งไหมหรือว่าอยากคบไปแบบนี้
สำคัญ
ถามตรงๆเลยอ่ะ
ก่อนถามตรงๆไปเลย
ยังไม่กล้ามากกว่าเพราะเนื่องจากว่าตัวเขาเองก็ยังมีครอบครัวที่บ้านด้วยมีผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับตูก็เลยยังไม่ได้กล้าไปคือเอาจริงถ้าหนูเป็นผู้หญิงมีนมผมยาว
อ่า
หนูก็อาจจะเข้าไปแบบเออนะแบบชุดไทยเข้าไปสวัสดีค่ะคุณพ่อมอบกระเช้าอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราเป็นแบบ
เออ
อ่า
ด้วยกายหยาบเราสูงกว่าเขาด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบไม่ได้จะแบบฉันจะไปเป็นสะใภ้บ้านแม่อะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้
แล้วเขาพาเราไปเจอครอบครัวหรือยัง
อุ้ยคำถาม ก็มี มีเปิดตัวที่ตรุษจีนเรียบร้อยครับผม
อุ้ย
สบายบ้านแม่
ไม่ดูมีพี่ครอบครัวคนจีน
สบายบ้านแม่
ยกน้ำชา
ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ ตุ้มเล่าได้ไหมนะ
ลองเล่าดู
มองก่อนให้เล่าไหมนะ
ลอง ลองเล่าดู อุ้ยมาเหรอ
ไม่มาเราเล่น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 
ตกใจ
คือ ตุอ่ามองหน้าผู้จัดการเฉย
อ๋อ
คือ มันไม่ได้เรียกว่าเปิดตัวหรอกครับเหมือนเขาพาเราไปไปวันสำคัญของครอบครัวเขาครับผมแล้วเราก็ช็อกไม่คิดว่าจะพาไป
ไม่แต่ตรุษจีนมันวันรวมญาติไงเราก็เป็นเสมือนญาติก็จะ
ใช่
ครอบครัว
ไปไม่ไป
คือคือมันเป็นอย่างนี้ครับพี่คือตัวเขาเองอะครับไม่ได้เปิดตัวกับที่บ้านด้วยว่ามีสถานะทางเพศ
ค่ะ
อะไร
อะไร
แล้ววันที่เขาเอาเราไปนั่นคือเขาเปิดทางเรื่องเพศและเรื่องเราไปเลย คือเหมือนกับอีเวนต์เดียวแล้วรวบสอง แต่อีนี่ทำหน้าไม่ถูกดีนะไม่ใส่กี่เพ้าไปโอ้โหไม่งั้นแล้วเรื่องใหญ่เลย
แล้วเราเห็น feedback react จากครอบครัวเขาเป็นยังไง
คุณป้าเขาว่าไง บ้าง feedback
น่ารักมากๆครับน่ารักมากๆขอบคุณครอบครัวด้วยครับที่แบบแบบเปิดประตูรับตูมอย่างดีมาตลอดสี่ปีครับ
บ้าง
อ่าแสดงว่าก็ไฟเขียวเรียบร้อยแล้วแหละทางครอบครัว
เรื่องไฟเขียวไฟแดงไม่ได้อยู่ที่ครอบครัวอย่างเดียวมันอยู่ที่เราสองคนอยู่แล้วครับผมนะครับผม
happy
อ่ะ
ก็ happy ครับแต่ว่ายังไม่ได้มีข่าวดีใจเย็นๆนะฮะยังไม่มีข่าวดีก็คือยังยังใช้ชีวิตกันแบบ
เลย
วันต่อวันเดือนต่อเดือนอยู่เพราะว่าตูมก็โหมงานหนักมากคือปีนี้แบบโปรเจกต์เยอะมากด้วยเรียลิตี้อีกอะไรอีกไปเป็นผู้จัดอีกด้วยมันก็เลยทำให้เราแบบไม่ได้ เน้นเรื่อง part ส่วนตัวเท่าไหร่ยังไงก็ถ้าเกิดยังไงพี่ที่สื่อได้เจอเขาหรือว่าใครก็ตามเห็นตูเดินไปไหนมาไหนกับผู้ชายขาวๆก็ฝากเอ็นดูและเมตตาด้วยละกันครับ
จริงๆมีวางไว้ว่าอีกกี่ปีถ้าเกิดรักดีจะแต่งงาน
ไม่จบคุณไม่จบให้เราคุณไม่ให้เรากลับบ้านอะไรนะ
อยากรู้ว่า อยากรู้ มีวางแผนไปกี่ปีดีถ้าเกิด จะแต่งงาน
ตกลงปรงใจเลย
เรื่องของอนาคตให้เป็นเรื่องของอนาคต
สวยมาก
พี่ขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่งได้
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
ได้สิครับ
เห็นเรา
อ่ะเรื่องของ
ส่ง
ส่งพวงหรีดไปแสดงความเสียใจกับ
เพื่อนเรา ดิว
อ๋อครับครับ
อ่า
อันอัน
อันนี้คือ
เราสนิทกันกับกับดิวอะไร
เราสนิทกันเราแบบ
คือ วันที่ยายตูเสียลีดของดิวอริสรามาเป็นเจ้าแรกๆเลยมันมันมัน flashback ไปถึงวันนั้นแล้วก็โอเคเรื่องส่วนตัวของของเพื่อนเราเนาะมันก็คงเป็นคดีความที่เขาจะต้องไปแก้ไขกันเองใครทำอะไรไว้ก็ต้องไปแก้ไขในสิ่งนั้นเราไม่สามารถไปแก้อะไรใครได้แต่ว่าวันนี้ดิวเขาไม่ใช่สูญเสียแค่ในเรื่องของภาพลักษณ์และชื่อเสียงแต่เขากลับสูญเสียคนสำคัญในครอบครัวเขาไปซึ่งตูมก็อยากจะเป็นกำลังใจไม่ใช่แค่ตูมด้วยซ้ำครับคือเพื่อนๆในวงการหลายคนก็ส่งไปหรือแม้กระทั่งคู่กรณีเขาเองก็ยังส่งไปเพราะว่าเราทุกคนนะครับไม่ว่าจะมีเรื่องราวอะไรกันก็ตามแต่ว่าสุดท้ายแล้วว่าเราโตเป็นผู้ใหญ่กันแล้วว่ามันต้องแยกแยะนี่คือเรื่องของครอบครัวยังไงก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งกับทางครอบครัวทองบริสุทธิ์ด้วยครับ
ได้ได้คุยกับดิวส่วนตัวไหมคะพอส่งพอดี
มีคุยบ้างครับมีคุยบ้างครับมีคุยบ้างครับ
เออ
เขาสภาพจิตใจหรืออะไรเงี้ยเพราะ
เขาเป็นยังไงบ้างจิตใจเขา
ดีขึ้นตามลำดับนะครับก็มีคุยแต่ว่าเดือนเดือนที่ผ่านมาไม่ได้คุยเลยเพราะคุณยุ่งยุ่งอยู่อะไรเงี้ยครับเพราะว่าเหมือนพอมีเรื่องราวของคดีความเราก็ไม่กล้าเข้าไปไปพูดคุยอะไรเยอะครับแต่ว่าก็มีส่งกำลังใจให้กับทุกฝ่ายครับทั้งตัวพี่ดิวแล้วก็ทางคู่กรณีด้วย
อ่า
จริงเราเป็นห่วงอะไรเพื่อนเราบ้าง
อู้จริงๆไม่ไม่ไม่ได้ห่วงเพราะว่าตูมรู้สึกว่าทางออกมันมีอยู่แล้วสำหรับทุกคนนะสำหรับทุกฝ่ายด้วยไม่ว่าจะเป็นของดิวหรือคู่กรณีหรือพี่เมย์อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าส่งกำลังใจดีกว่าเพราะว่าเราเองอ่ะวันที่เขา สนิทกันหรือว่ายืมของอะไรกันเราเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นเราก็เลยพูดอะไรไม่ได้แต่ณวันนี้ในฐานะเพื่อนคนหนึ่งส่งกำลังใจ
เขาเขาเราคุยกับเขาก็มีร้องร้องไห้หรืออะไรไหมครับ
ไม่ไม่มีนะครับไม่มีนะครับกำลังใจเขาดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับกับตูมไม่มีนะกับคนอื่นไม่รู้เพราะดิวกับตูมจริงๆมันคือเพื่อนแบบในวงการคืออาจจะไม่ได้แบบโทรคุยถามสารทุกข์สุขดิบเหมือนกับแบบขอขอ mention ถึงดจตหออะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ถึงจุดแบบนั้นแต่ว่าก็คือถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันเสมอแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับน้องอยู่แล้วกับไซรัสอยู่แล้วด้วย
อย่างเรื่องการยืมเงินแบบนี้มีเคยแบบ
มีคนมายืมเงินตุ้มตลอดอยู่แล้วนะครับผมแต่ไม่ใช่กรณีนี้อยู่แล้วครับตุ้มไม่ค่อยให้ใครยืมเงินด้วยครับเพราะตัวตุ้มเองไม่ค่อยมีเงินให้ใครยืมเพราะตัวตุ้มเองก็จะหมุนไม่ทันเอ้าไปหามาสิตุ้มไม่มีลูกหนี้เพราะเวลาใครยืมเงินตุ้มตุ้มให้ ตุ้มไม่ให้ยืมตุ้มให้เลยสมมติว่าคุณขอยืมเงินตุ้มมาสองหมื่นโอเคตุ้มให้เลยเนี่ยหมื่นหนึ่งเอาไปเลยแล้วตุ้มไม่เอาแล้ว สองพันอะไรนะครับ
เรียกสองพันไหม
นี่ค่ะ
อยากจะเรียกสองพันไหม
อยู่ที่ว่าคุณพาดหัวอะไรผมพร้อมโอนนะครับ ครับผม
สามร้อย
ได้เหรอ
พอจะทราบเหตุผลที่พี่ดิวยังไม่กลับมา
อุ้ยอันนี้ตุ้มไม่ทราบเลยครับเหตุผลอยู่ที่ดิวต้องให้ดิวตอบเองเรื่องนี้ตุ้มอาจจะตอบไม่ได้ครับว่าทำไมถึงยังไม่ได้กลับมาแต่ว่ายังไงก็ต้องกลับมาขับบ้านเขาครับผม
แสดงว่าตอนที่คุยกันเราก็ไม่ได้คุยกันลึกอินดีเทลอะไร
ไม่ไม่ครับไม่ครับส่งแค่กำลังใจอย่างเดียวเลยตูมเป็นพลังบวกให้เพื่อนอย่างเดียวครับเพราะเขาก็เจอพลังลบเยอะแล้วเราเป็นพลังบวกดีกว่าเพราะฉะนั้นพี่ๆอย่ามาเป็นพลังบวกเชิงลบกับตูมเลย
แต่ไม่มีถามว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ยังไง
ไม่มีไม่มีครับไม่มีถามเพราะถ้าเกิดถามเดี๋ยวมันก็ต้องหลุดมาถึงตรงนี้ตูมก็เลยไม่ได้ถาม
โอ้โห
อ่า
โอเค
โอเค ขอบคุณครับ
จูเนาะ
อินเสิร์ตเลยนะคะ